สวัสดีครับท่านผู้ชม วิธีการรักษาแผลที่ดีที่สุดคือ การทำความสะอาดแผลด้วยแอลกอฮอล์แล้วก็ทาเบตาดีน แล้วก็อย่าให้ถูกน้ำนี่ครับครบเจ็ดมื้อแล้วแผลผมก็เริ่มแห้ง ผมก็ได้นำใบหนาดเพื่อสิมาต้มน้ำอาบครับ นี่ครับลักษณะของใบหนาดเป็นจั่งซี้เด้อครับ นี่ครับเอาใส่ในหม้อนึ่งเพื่อต้มหม้อน้ำครับ นี่คือลักษณะน้ำที่ได้จากการต้มใบหนาดครับ แล้วก็ใส่น้ำจักหน่อย เพื่อให้อุ่น แล้วก็ค่อยๆเช็ดตามตัวตามแขนตามขาตามหน้า แต่ที่สำคัญอย่าให้ถูกแผลเด้อครับ เพราะว่าแผลที่เซายาก แล้วบางส่วนผมก็เอามาเฮ็ดลูกประคบครับ เอาใบลงต้มไอ้ในซึงครับ แล้วก็ค่อยๆเอามามุนำหัวนำตัวนำแขนนำขา เพราะว่าคุณหมออนุญาตให้อาบน้ำได้แล้วครับ แล้วก็ผมก็เลยต้องมามุตัวครับ เพื่อให้เลือดลมเดินและไหลเวียนสะดวกครับ หรือท่านใดมีเตียงก็สามารถเอามาย่างเทิงเตียงได้เด้อครับผม